โอ้โหเจนนี่เอ
ทำไมแม่
้ย คราวที่แล้วอะซองผลิตไม่ทันเลยลูก
โอ้
มีล็อตที่แล้วที่คนได้ไปเปิดข้างในมาจะเป็นซองสีดำอะคือสกรีนซองข้างในไม่ทันจริงๆเป็นกาแฟผักที่หอมมากและคราวที่แล้วก็คือจัดโปรแบบว่าโอ้โห
นี่หนูนั่งชงเมื่อกี้คือหอมมาก ใช่
หลังบ้านแบบแตกแตนไปเลยวันนี้ก็เลยปรึกษากันกับทีมงานบอกว่ามาอีกเพราะทุกคนรอ
แล้ววันนี้ราคายังไงคะ
ปกติซองหนึ่งนี่อยากอยากให้ดูเจนนี่จ๋าพี่อยากฉีกให้ดูจังเลย
ถ้าเธอไปอีกค่ะ ได้ล่ะ
จะบอกว่าของเราห่อใหญ่ยักษ์มากนะทุกคนนะ
อืม
โปรโมชั่นวันนี้จากปกติหนึ่งห่อเจ็ดแปดศูนย์
แม่กระเถิบมาอีก เดี๋ยวหน้าไม่เข้ากล้อง
โอ้โอเคโอเคโอเคแม่จะเทให้ดูนะว่ามัน
จ้ะ
แบบ
โอ
มันเย้อะมากนะหนึ่งห่อเนี่ย
ค่ะ
นี่ได้ไปเลยสามสิบซองเล็กแบบนี้นะคะกินได้ถ้าวันละหนึ่งซองก็กินได้หนึ่งเดือนถ้าคนเอาแบบเร็วๆหน่อยก็วันละสองซองไปนะวันนี้หนึ่งห่อจากปกติเจ็ดร้อยแปดสิบคิดมาให้แล้วหลังบ้านแล้วเดี๋ยวจะมีส่วนลดจาก
ค่ะแม่
TikTok อีกนะถ้าใครได้นะหนึ่งห่อวันนี้เหลือแค่สองหนึ่งเก้าค่ะ
ไม่ค่ะลูกค้ากดได้แค่หนึ่งแปดเก้าค่ะ คูปองสามเด้งทางพี่ทาง TikTok ทางเจนนี่
เหลือเท่าไหร่นะ
หนึ่งแปดเก้า
อุ้ยเอาเอาเอาจองก่อนจองก่อนเพราะว่าราคานี้อาจจะไม่มีอีกแล้วอุ้ยถูกอ่ะ
แล้วกาแฟหนึ่งกาแฟหนึ่งห่อลุ้นบ้านหนึ่งสิบ
หนึ่งห่อหรือบ้านหนึ่งสิบด้วยเหรอ
ใช่
ว้าว
จริงบ้านสี่ล้านห้า
นี่อะไรออกไปแล้วมั้งเนี่ยเห็นมีแบบที่วางไว้
อ่ะถ้าเป็นร้อยสิบเอ็ดบาทพวกนี้เหรอก็มี iPhone มีมอไซค์มีโซฟา
อ่า
มีทอง ถ้าถ้ายอดถึงสองล้านเลยกับพี่พี่ก็ต้องเป็นคนขายนาทีทองให้หนู
ว้าว
ทุกๆหนึ่งล้านบาทเราขายของนาทีทอง
ทุกคนที่รอพี่ผู้อยู่เพราะว่าเวลาพี่ผู้ไลฟ์อยู่ที่บ้านทุกคนก็บอกว่าเมื่อไหร่มาหาเจนนี่อีกอยากได้โปรดีๆ
ใช่ ดีใจจังพออยู่ไกลกันมาหาบ่อย อยู่ใกล้กันไม่แทบเจออืม
เมื่อก่อนอยู่ใกล้กันไม่ค่อยได้เจอกันเออเหลือสองหนึ่งเก้าคือถูกมากๆนะจ๊ะเอาเอากี่ห่อเอาเอาจองสิทธิ์อันนี้ไปก่อนเพราะปกติเจ็ดร้อยแปดสิบในหนึ่งห่อใหญ่จะมีสามสิบซองแบบนี้อย่างที่บอกว่าหลังๆคนก็จะแบบทักบ่อยว่า
ค่ะ
จ้ะ
แบบเฮ้ยทำไมแม่ดูแบบมั่นใจดูสบายเนื้อสบายตัวแบบว่าแต่งเนื้อแต่งตัวสนุกขึ้นบางทีมันก็มีพื้นฐานมาจากการดูแลตัวเองนี่แหละเออเฉพาะในไลฟ์สดเจนนี่วันนี้เท่านั้นนะจะบอกว่าเป็นกาแฟรูดซิปปากจ้ะ
ค่ะ เออชอบว่ะ
กินแล้วก็รูดซิปปากตัวเองอืม
ชอบว่ะข้างหลังห่อห่อข้างหลังนี่ขายกี่ล้านคะเนี่ย
ไม่เจอไม่ได้ทำบุญบ้านเหรอ
อะ
ไม่เจ้ากรรมนายเวรอะไรมัน
เอ้ ย
อ่า
เป็นอะไรนี่แต่งเป็นอะไรจินตลาเหรอ
จะตลาดค่ะ
โอ้ยตายแตงโมสามที
แตงโมแตงโมแตงโม
เออโอเคอ่ะใครชอบกินแตงโมแตงโม
ไปหายูจินไหม
ใครกินเก่งใครแบบเป็นคุณแม่เหมือนชมพู่อ่ะเป็นคุณแม่ลูกสองอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าแบบอายุสี่สิบสองแล้วนะแล้วอยากแบบเอออยากสนุกกับการใช้ชีวิตอยู่อ่ะทุกคนจะบอกว่าแล้วใครที่เป็นแบบเหมือนชมพู่ติดสบายขี้เกียจว่างั้นเถอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั่งเฉยๆไม่ค่อยขยับขยับเนื้อขยับตัวเท่าไหร่เอางี้จากก่อนหน้านี้ผู้อยู่บนตึกชั้นเจ็ดสิบสองตอนนี้กดลิฟต์ลงมาตั้งแต่รู้จักกาแฟเผาจี้อ่ะเหลือ
อืม อืม
สี่เจ็ด ประมาณสี่หกสี่เจ็ดจ๋า
แม่แล้วตอนนี้ลูกค้าคือกดกันรัวมากตะกร้าฮอตไปจะสี่ร้อยบ้าน
เอ้ยเพราะว่าเพราะว่าคนรอซื้อเวจจี้จริงๆเพราะว่าทุกคนจะรอโปรแม่เมื่อไหร่จะจัดโปรเด็ดๆวันนี้คือ
เออ
สุดๆไปเลยเมื่อกี้สองหนึ่งเก้าก็คือตกใจแล้วนะ
อันนี้เป็นของพี่เองเหรอ
เป็น partner ร่วมกัน
partner ร่วมกันกินวันละกี่แก้วกี่ซองคะ
ใช่แล้ว ผู้สองเลย
สองเลย
บางบางคนอ่ะบางคนเช้ากินสองซองก็ได้แต่หรือว่าผู้จะใช้อย่างนี้ท้องว่างตอนเช้าหนึ่งซองก่อนแล้วก่อนอาหารเที่ยงอีกหนึ่ง
เนี่ย พี่มันหอมมากเลยอ่ะหอมแบบหอมมากจริงแกจะบอกว่าหอมมาก
แนะ หอมจริงอ่ะแล้วอร่อยทุกคนเอาไปเอาไปกิน
มีน้ำตาลไหมคะลูกค้าถาม
ศูนย์ค่ะแล้วก็ไขมันได้จากน้ำมันมะพร้าวจ้ะ
โอ้
อ่าความมันความนัวได้จากน้ำมันได้จากน้ำมันมะพร้าวเป็นกาแฟทุกวันนี้ทุกคนจะพูดติดปากว่ากาแฟรูดซิปปากเพราะเวลากินไปแล้วอยากให้กินก่อนอาหารเพราะว่าเราจะรู้สึกแบบประหยัดเงินในกระเป๋าขึ้นเพราะมันกินครึ่งเดียวอ่ะเมื่อก่อนกินเต็มจานใช่ไหม
อืม ค่ะ
เดี๋ยวนี้ครึ่งเดียวก็พอแล้วอยู่อะไรอย่างเงี้ย
คุณแม่หลังคลอดใดๆอ่ะอยากให้แบบลองกินนะคะเพราะว่ากาแฟอ่ะเป็นเรื่องที่แบบว่าเออเหมาะมากนะถ้าใครอยากดูแลตัวเองให้กลับมาสวยขึ้นแบบพี่ผู้พี่ผู้ลูกกี่คนคะ
จริง ลูกสอง
ผัวล่ะ
ผัวไม่นับดิ
เฮ้ย
เราไม่พูดออกอากาศกันเออแล้วต้องยืมนิ้วทั้งบ้านเลยนะถ้าจะมานับอ่ะเฮ้ย
ค่ะขอโทษค่ะ เอ้ย
ต้องกินกาแฟนะคะต้องกินกาแฟกันทุกคนนะคะกินกาแฟกาแฟกาแฟ
กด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 ก่อนกดก่อนกดก่อนจะบอกว่าวันนี้ราคาดีมากจริงๆค่ะราคาแบบว่าเหลือ
ค่ะ ลูกค้าถามว่าให้นมลูกทานได้ไหมคะ
ให้นมลูกได้ไหมจริงๆอ่ะจริงๆมันเป็นกาแฟที่คาเฟอีนค่อนข้างต่ำแต่ถ้าบางคนเขาก็ไม่แบบไม่สบายใจก็อยากให้
ให้เลิกก่อนดีกว่า
เอาออกไปก็สมมติกินได้ถ้าอยากกินกินได้กินแล้วก็เหมือนตอนสมัยชมพู่เนาะอยากกินอะไรที่แบบอยากดูแลตัวเองก็ปั๊มออกหน่อยนึงปั๊มออกรอบนึงแล้วก็ให้ได้ปกติเพราะว่ามันเป็นกาแฟจากแอฟริกาที่ไม่ผ่านการคั่วดังนั้นเวลากินไปอ่ะจะได้กลิ่นกาแฟหอมมากนะแต่ใจไม่สั่น
เออ อืม อ่า ค่ะ อืม
จะรู้สึกแบบสบายอ่ะกินแล้วรู้สึกใครแบบกินกาแฟไม่เก่งอ่ะบางคนชอบบอกว่าไม่ทำโกโก้ไม่ทำอะไรมากๆแม่หนุ่มกินไม่กินกาแฟแต่ถ้าใครไม่กินกาแฟอยากให้ลองกินตัวนี้
จริงปะ
คุณไม่กินกาแฟคุณก็กินได้เพราะความรู้สึกมันแบบได้กลิ่นแต่ว่าไม่ทำให้แบบรู้สึกแบบอุ้ยวิววิวสั่นเลยอะไรเงี้ยแล้วก็มีเรื่องของแบบความปอพอนะแล้วก็มีผลลัพธ์จากตัวเองนี่แหละที่เอามาให้ทุกคนดูเพราะหลังๆคนจะเห็นว่าคุณแม่แต่งตัวสนุกขึ้นนะเดี๋ยวนี้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้กล้าโชว์กล้าอะไรมากขึ้นมาเออเพราะเรามันก็มั่นใจนี่แหละเออ
โอ้โห ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช่ โอ้ตอนนี้ออเดอร์รัวมากค่ะ
เฮ้ยเอาให้สองเอาให้สองล้านที่พูดเลยได้ไหมจะได้นาทีทองไปด้วยเออ
เอ้ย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 
เอาสิทุกคนเอาสิเอาสิ เพราะว่าไม่ต้องไปตามหาในตะกร้าชมพู่เหมือนกันเพราะว่าชมพู่ก็ทำราคานี้ไม่ได้วันนี้ราคาตกใจนี่ยังอึ้งอยู่เลยอะเราสั่งด้วยได้ไหม <laughs> ก็จะหมดแล้วที่บ้านอะเออเอาให้สองร้อยที่ผู้เอ้ยเอาเอาเอาให้สองล้านที่ผู้
มามา สองร้อยเลยเหรอสองร้อยบาทอ่า
สองร้อยล้าน สองร้อยล้านไงเออเอาให้สองล้านที่ผู้เพราะจะบอกว่าอร่อยดีและทุกคนจะมีความสุข
ค่ะ
สบายท้องเวลาเข้าห้องน้ำก็จะมีรอยยิ้ม happy เออไม่ไม่แบบว่าบิดซ้ายบิดขวานะสบายตัวแล้วก็เวลาระหว่างวันอ่ะจะจุกจิกน้อยลง
ค่ะ
เราจะรู้สึกว่า ไม่ค่อยหิวเลยเอออิ่มละเงี้ยประมาณเนี้ยมันจะแบบฟูฟูในท้องอ่ะไวขึ้นเฮ้ย
กาแฟกาแฟคนติดสบายเหรอ
ติดสบายคนที่ติดสบายคือมีขี้เกียจนั่นแหละ ใช้ศัพท์ง่ายๆก็คือขี้เกียจเออนี่วันนี้แม่เตรียมชุดมาให้หนูสี่ห้าชุดนะ
ให้พวกหนูเหรอ
เห็น ไม่ใช่ก็หนูอยากให้แต่งเป็นเหมือนแบบลูกอันนี้ธีมลูกทุ่งลูกทุ่งนักนักร้องนักร้องแม่ก็เลยไม่รู้จะอะไรเนี่ยเอาขนมาให้ดูทีเนี่ย
ใช่ อ๋อนี่คือแม่เอามาใส่เอง
เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยเอามาใส่จะเปลี่ยนชุดได้
เออ
ดู อ่ะชุดแรกผ่านไปแล้วยังมีเวลาเหลือทุกคนกดกาแฟก่อนกดกาแฟก่อน
เออโอ้โห
เปลี่ยนชุดแล้วเปลี่ยนชุดแล้ว
โอ้โหตอนนี้นะคะเราจะล้านเจ็ดแล้วนะคะ
เฮ้ยไวมาก
เย
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เอาล้าน้เจ็ดก่อนเลย
มาเลยค่ะร้านเจ็ดกันเลยนะ
ชุดนี้ก็ถอด
ล้านเจ็ดก่อน
คะ
ยากยาก
เลยพี่ขอดนตรีเต้นแป๊บเดียวเจนไปฉี่แป๊บ
ได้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  ทุกคนชุดเนี้ย ร้อนมากอ่ะ
ไปฉี่แป๊บเดียว
ได้จ้ะ
อ่ะโชว์หุ่นหน่อย
เกี่ยวผมผม
เออ
ผมเนาะ
กาแฟหยิบกาแฟ ยายจอยยายเจี๊ยบยายจิ๊บกดกาแฟยังกดเลยยายจอย
ใครคือยายจอย
นี่ ยายออนยายออนกดกาแฟกดเลย
รบกวนพี่ชมพู่เปลี่ยนชุดไปร้องเพลงไปได้ไหมครับ
ยายจ๋ายายจ๋า
ขอเอวหน่อยนะจ๊ะขอเอว
กดกาแฟกดกาแฟกดเลย
กดการกดการ แวบเดียวแค่ เธอไม่รู้ว่าเธอนั้นโดนหัวใจเอามาได้เดี๋ยวไม่ การผลิตเครื่องแทบไหม้ ผลิตซองอ่ะมันจะมีล็อตหนึ่งที่คนได้ซองแกะมาข้างในแล้วบอกทำไมซองเป็นสีดำไม่มีสกรีนอะไรเลยของแท้หรือเปล่าบอกของแท้ค่ะคือเราผลิตซองไม่ทันค่ะ
อืม ทำไม่ทันครับ
ทำไม่ทันทำไม่ทัน
ขายดีเกิน
เออโอ้คราวที่แล้วแตกแตนมากวันนี้ก็อยากให้ทุกคนตุนจริงๆนะจ๊ะเพราะว่ามันอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยปลายๆเองอ่ะจากปกติหนึ่งห่อนะเจ็ดร้อยแปดสิบนะ
ใช่ ครับ อืม
ปกติเจ็ดร้อยแปดสิบนะแล้วต่อให้ลดโปรโมชั่นยังไงก็ไม่ได้เท่านี้วันนี้คือแบบขยี้ให้สุดๆไปเลย
อ่า
ค่ะ
เหลือแค่ตอนแรกเราตั้งไว้สองหนึ่งเก้าก็คิดว่าถูกแล้วนะกะว่าสองหนึ่งเก้าถูกแล้วแล้วมีคนกดได้ร้อยแปดแปดร้อยแปดเก้าแบบโอ้โห
ครับ มีคูปองซับไปอีก มันต้องแบบนี้ครับพี่
นี่ไง
อืม
เออไปแล้วไปแล้วยอดไปแล้วเร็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 วทุกคนอยากให้กดรัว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 นะเพราะว่าราคานี้แล้วก็ไม่รู้จะได้มาอีกเมื่อไหร่เพราะว่าคิวโอ้โห
เลิศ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 แม่
คิวแน่นมากแล้ววันนี้มีอีกหลายคนเลยนะเดี๋ยวมีการทัศนะนะมะมาต่อพี่ผู้ร้องคนนี้ก็ร้องเพลงเพราะคนนี้ต้องมาให้โชว์เพลงเลย
ครับ อืม อืม
เป็นแบบนักร้องสายมู แต่งเพลงอะไรเกี่ยวกับวัดกับพระไปหมดแต่ว่าดังเออคนนี้แต่ก็ดัง
อืม <laughs> กลับไปกลับบ้านหมด อืม
เฮ้ยมิกมาด้วยเหรอวันเนี้ย
อืม
มีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาจ้า
มาเหรอ แม่เนี่ยเป็นหัวเรือใหญ่ของบ้านบีบีนะจะบอกให้ทุกคนบอกว่า
เฮ้ยรออยู่สิ
แม่ไปกับตันเรือให้หน่อยแล้วแม่ช่วยพายหน่อยแม่บอกแม่ไม่พายมันช้าแม่ติดเครื่องยนต์ให้เลย
อ๋อ
เออ
แอบเป็นแม่สื่อแม่ชักให้เรื่อยๆทุกคนแต่ก่อนจะเจอกับทุกๆคนที่เหลือที่มาวันนี้นะจ๊ะช่วยแม่ผู้กดตะกร้าก่อน
อืม
กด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 ก่อนไม่ต้องคิดอะไรมากเพราะราคานี้ไม่ได้แล้ว
จ้ะ
ราคานี้หาที่ไหนไม่ได้แล้ว
ที่ตะกร้าครับทุกคนร้อยแปดสิบกว่าบาทเองนะครับจากเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนี่ถุงใหญ่สามสิบซองนี้
จริง บูม
เออ
ไปลาสาวภูมิมาใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะแม่
มีมดด้วยเช็คยังอะ มีมดในดาวเรืองนะลูกเออคุณพระคุณเจ้า เออถูกจริงๆคราวนี้ถูกจริงๆจะจะถามจะจะจะบอกว่าใครที่ถามมาหลังๆทำไมแบบเวลาดูตามช่องทางต่างๆหรือว่าออกรายกงรายการเนี่ยพี่พูดดูแบบ
อ่า
มั่นใจขึ้น
ค่ะแม่
อ่า
สดใสขึ้นเวลาคอสตูมเอาเสื้อผ้ามาให้แต่งอ่ะก็สนุกมากขึ้นนะเพราะใส่อะไรก็ได้แล้วตอนเนี้ยเมื่อก่อนไม่ได้เลย
อืม มั่นใจขึ้น เพราะตอนนั้นเมื่อสองปีที่แล้วปีที่แล้วเนี่ยที่งานคริสต์มาสที่จัดที่บ้านพี่พี่ไม่ได้แบบสวยขนาดนี้นะ
อืมที่บ้าน เออตอนนั้นยังอยู่บนตึกอยู่อยู่บนตึกหลายๆชั้นอยู่ตอนนี้กดลิฟต์ลงมาเรียบร้อยกินเพราะกินกาแฟกาแฟผับเวจี้นี่แหละ
<laughs> ลง ลงลิฟต์มากี่ชั้นครับเนี่ย
ลงลิฟต์มาตอนนี้เหลือสี่เจ็ดสี่แปดวนๆขึ้นขึ้นลงลงสี่เจ็ดสี่หกสี่สี่หกสี่เจ็ดสี่แปดอยู่เงี้ยวนๆไปอย่างนี้
โอ้โห
ลงคอนโดมาเหรอคะ
ลงคอนโดลงคอนโด
ว่าแล้วสวยมาก
มามามาเฮ้ยล้านเจ็ดแล้วทุกคน
เย
ล้านเจ็ดแล้วล้าน้เจ็ดแล้วเร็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 ว ไปเลยไปเลยไปเลยเพราะว่าวันนี้ราคาดีมากจริงๆไม่ใช่ไม่ใช่เพิ่งไปฉี่มาจะไปอีกแล้วเหรอลูกโถ
อ้าวไปเลยเหรอ อ๋อ
เจนนี่ก็สวยขึ้นนี่กำลังเรากำลังนั่งคุยเรื่องพัฒนาการความสวยของพวกเราอยู่
อ๋อของพวกเรา
เอ อเนี่ยเจนนี่ก็สวยขึ้นเยอะมากๆจริงๆราศีราสงราศีดีเออไม่อยากเอาเด็กๆมาเด็กๆไม่สบาย
ค่ะ แวะไปแวะไปเติมน้ำมันขอบคุณค่ะ อืม
เมื่อเช้าวายุไม่ได้ไปโรงเรียนไม่สบายเหมือนกันทุกคนช่วยหน่อยช่วยหน่อยเร็ววันนี้ราคาดีมากจริงๆนะคะ
ขออีกอ่าห้าสิบออเดอร์สุดท้ายนะ
มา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 จะบอกว่าเวลาพี่ผู้ไลฟ์อยู่ที่บ้านเราก็ทำตะกร้าราคานี้ไม่ได้นะ
ครับ
อืม
ก็ได้ราคาปกตินะถ้าเกิดว่า
มีคูปอง support ครับแล้วยังไม่พอนะพี่ผู้ลูกค้าทุกคนที่กดของพี่ผู้วันนี้มีสิทธิ์ลุ้นรับบ้านของเราวันที่สิบเอ็ดนี้
ใช่วันนี้มีคูปอง อ่า เนี่ยเห็นบอกมีแจกอะไรเยอะเลยนี่โถลูกลูกเอ้ยบุญกุศลเนาะ
ใช่
สา
เราให้คนอื่นไอ้นี่แล้วอ่ะแล้วเราก็ตอบแทนเขาด้วยแล้วเราเราได้เขาได้อะไรเงี้ยหนูดีมากๆเลย
สาธุครับ อืม ครับ
หนูจะบอกว่าเออวันนี้แม่อยากมาชมอะไรพวกหนูหรือเปล่าหนูทำให้ปรากฏการณ์มันเกิดขึ้นจริงๆกับ TikTok นะกับการขายของอ่ะ
อืม อืม
มันกลายเป็นแบบตอนนี้มันเป็นแบบ กระแสไปเลยว่าเฮ้ยทุกคนก็สามารถต่อยอดและทำมาหากินได้รู้ไหมว่ายอดเปิดการมองเห็นของแม่อะแต่กลับไปวันนั้นอะแม่ไปไลฟ์อยู่เที่ยงถึงเที่ยงคืนกว่าไลฟ์ต่อคนปรากฏติดตามเพิ่มเวลาไลฟ์สด
อืม
อืม
อืมดีมาก
ตอนนี้คนก็ดูเยอะขึ้นแล้วก็เริ่มทำหลังมงหลังบ้านอะไรเก่งขึ้นอะไรเงี้ยก็
โอ้ ค่ะ
ครับ
เพราะมา
คือสิ่งสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นและหนูสัมผัสได้อีกเรื่องอ่ะก็คือ
เปิดการมองเห็นที่หนูแน่แหละ อืม
เมื่อก่อนนะเวลาเราเห็นแม่ค้าออนไลน์เนี่ยมันจะเป็นเพื่อนในโซเชียลต่างๆเราจะรู้สึกเบื่ออยากบล็อกไม่อยากคอมเมนต์ไม่อยากอะไรแต่เดี๋ยวนี้พอมันมีปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นทุกอย่างกับอยาก
อืมอืม อืม อืม อืม
support
ใช
อยากรู้ว่าเฮ้ยเขาขายอะไรขายยังไงอะไรเงี้ย
่ จริงแล้วแม่จะบอกว่าจริงๆเป็นคนช้อปปิ้งไม่ค่อยเก่งนะแต่ตั้งแต่แบบเนี่ยเดี๋ยวพวกหนูมาทำเนี่ยแม่กับดูอันไหนแล้วบางอันมันใช้ได้จริงแล้วมันต้องเอาเอาไว้ก่อนอะ
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
บางอันที่มันแบบ
ราคามันดีจริงๆอ่ะ
ราคามันดีจริงซื้อไปก่อนอะเออ
เนี่ยเหมือนวันเนี้ยเบกกี้พี่ปกติขายเจ็ดร้อยเก้าสิบ
เจ็ดร้อยแปดสิบ
อืม
อ่า
เออวันนี้
วันนี้มาเหลือร้อยแปดสิบ
ตอนแรกตั้งไว้สองหนึ่งเก้าก็บอกทีมงานสองหนึ่งเก้านี่ถูกมากเลยนะเอาสองหนึ่งเก้าตั้งสองห้าศูนย์ก่อนไหม
อืม ลูกค้าได้ร้อยแปดสิบเก้าอ่ะ
แล้วสรุปลูกค้าได้ร้อยแปดเก้า
โอ้
แล้วถ้า
ถูกมากนะ
ซื้อกาแฟได้บ้านนี่ก็คือกรี๊ดนะ
ขอให้เป็นใครที่อุดหนุนกาแฟแม่วันนี้นะขอให้ดวงชะตาไปส่งผลกับลูกๆด้วยนะขอให้ลูกเป็นผู้โชค้ดี
โอ ถ้าถ้าเป็นแบรนด์พี่ได้พี่ไปมอบให้ด้วยนะ
ได้ยินดี
เออ
เออ
ไม่ไกลไม่ไกลที่ไอ้นี่เองอ่าปัตตานี
นี่ไง
ไปกันได้ง่าย
มี ไม่ว่างมั้งคิวเราเต็มมั้งเดือนหน้ามันอะไรอะ
ๆไอ้นี่ที่ปทุมธานี
ปทุมธานีหนูไปดูไปแล้วเหรอ
ใช่ อ่ะซื้อซื้อเรียบร้อยแล้วค่ะ
ว้าว
อ่าคนได้ไม่ต้องจ่ายอะไรเลยค่าส่วนกลางก็จ่ายให้สามปีค่าโอนอะไรยิวเจน support ให้หมดเลยค่ะ
เออตอนนี้เงินกระเด็นหายไปล้านหนึ่งก็จำไม่ได้แล้วมั้งหนูใช่ไหม
อุ้ยบ้าจำได้นะที่พี่ยืมไปวันนั้นน่ะสองร้อยอ่ะที่รายการอ่ะยืมตอนไหน
ลืม
<laughs>
ก็จำแม่นอยู่เนาะ
อ่าโอเควันนี้ขอบคุณพี่ชมพู่นะคะ
ทุกคนขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณนะคะขอให้แต่ยอดสองล้านเร็วๆนะแล้วก็ขอให้แบบหนูได้แจกของให้กับคนเยอะๆเลยขอบคุณมากๆนะคะเอาไปเดี๋ยวฝากทีมงานเก็บให้หน่อยนี่ก็เทซะเต็มเลย
ได้ค่ะ ได้ค่ะ อ่า เดี๋ยวไว้นัดกันไลฟ์เป็นชั่วโมงกันบ้าง
คุ้มมากคุ้ม ได้ได้เอา
เนาะช่วงนี้เทศกาลจะหมดแล้ว
อร่อย
หมาย
ดีเลย
มากเลยนะครับ
ถึงว่าล็อตที่หนึ่ง
อ่ะทุกคนรีบกดนะครับจากตะกร้าลงแล้วนะกาแฟวิก
อ๋อ ได้หนูมีอะไรไลน์บอกได้เลยนะ
ได้
จี้
ลูกนะขอบคุณนะจีสุดหล่อทุกคนด้วย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณขอบคุณยิวขอบคุณเจนนี่นะขอ
ขอบคุณครับพี่
ค่ะ
ให้หนูมีลูกค้าเยอะๆมีคนรักหนูเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวัน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่ด้วย
อะไรที่แบบผ่านไปแล้วผ่านไปอะไรที่ทำให้หนูไม่ไม่มีความสุขไม่ไม่สบายใจปล่อยผ่าน
ขอบคุณค่ะ
พวกหนูเป็นเด็กดีเป็นเด็กเก่งเป็นเด็กขยันขอให้หลังจากนี้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะลูกขอบคุณครับบ๊ายบายนะทุกคนนะขอบคุณมาก
บ๊ายบาย
น่ารักตลอดเลยพี่ปู
ป๊าป๊าแล้วเขาพูดว่า
ขอบคุณนะตีกอดได้ไหมลูกตีกอดได้ปะ
เทศกาล
ได้
ลูกไม่ให้ลงมาเมื่อกี้